สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ เช้านี้ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ที่จริงแล้วฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อ คืนนะครับ คืนวันอาทิตย์นะครับ ตกหยุดตกหยุดนะครับเป็นบางช่วง แล้วก็ต่อเช้าถึงวันจันทร์วันนี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ดูน้ำก็ ปริมปริมบ่อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเก็บน้ำมาใช้ยามหน้าแล้งนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อเก็บกักน้ำนะครับ บ่อใหญ่ตรงนี้นะครับ ส่วนบ่อด้านหน้าโน้นนะครับบ่อด้านหน้าโน้นก็จะเป็นบ่อ อนุบาลลูกปลานะครับ ที่มองเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นบ่ออนุบาลลูกปลานะครับ ดูนกบินตากฝนนะครับ เนี่ยนักเรียนก็กำลังจะไปเรียนนะครับ ตรงนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับ เด็กนักเรียนกำลังจะไปเรียนนะครับที่ ร้อยเอ็ดนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ฝนตกเย็นสบายนะครับ พี่น้องบางท่านที่อยู่ห่างไกลบ้านนะครับ ก็คงจะคิดถึงบ้านนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่อยู่ห่างไกลบ้านนะครับ ยังไงบ้านเราก็ น่าอยู่ที่สุดแล้วนะครับ อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรานะครับ ผมเองก็ แทบไม่อยากออกไปไหนเลยนะครับ ไม่อยากออกไปไหนห่างไกลบ้านนะครับก็ มาใช้ชีวิตอยู่นี่นะครับ คนเราเมื่อถึงจุดอิ่มตัวนะครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาบ้านนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เอาบรรยากาศยามเช้าฝนตก ที่อำเภอธวัชบุรีมาฝาก ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ